สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน นี่นะฮะ โค้กนะฮะ โค้กอ่า The Artist Limited Edition นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่ทำกับ Marshmello เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่า Marshmello เขาเป็นใครนะครับ ก่อนไปดูรีวิวนะครับ ก่อนไปดูรีวิวนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับ หมอนนุ่มนิ่มนะฮะ จาก Neverboy นะครับ ก็ สั่งซื้อกันได้นะฮะ ที่ ไลน์ at aesthetic bkk นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ เป็นหมอนนิ่มๆใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าเราตั้งเยอะ นี่ฮะ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป ดูรีวิวกัน แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยว่า Marshmello เขาเป็นใครนะครับ ไปกันเลย อ่ะทุกคนก่อนที่จะไปรีวิวเจ้าตัวนี้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงเนาะ ก็ขออนุญาตใช้ น้ำดำตาเสือดาวนะฮะ ตั้ง กับโค้กซะหน่อยให้มันเห็นชัดๆนะครับทุกคน ก็เล่าให้ฟังก่อนนะฮะ เราเนี่ย ไม่เคยรู้จัก Marshmello มาก่อนเลยว่าเป็นเป็นใครเขาเป็น เขาเป็นเขาทำอาชีพอะไรไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่า พอดีเรา เป็นคนที่ชอบ sneaker ใช่ไหมครับ ก็บังเอิญตอนนั้นประมาณปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เหมือนเขาจะมาเมืองไทยมั้งนะฮะ ก็มีโอกาสที่เขาไปไปถ่ายรูป กับสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะฮะ เหมือนจะเป็นกรุงเทพนี่แหละ ประมาณแบบเห็นจากวัดหรืออะไรเงี้ยแหละ ก็ตอนนั้นเขาใส่เหมือนจะใส่ Air Jordan นะฮะ Air Jordan Off-White มั้ง ไม่แน่ใจกับหน้ากาก หน้ากาก ตัวนี้เลย เนี่ยหน้ากากตัวเนี้ย เฮ้ย เราเห็นแบบตอนแรก เฮ้ย แม่งโคตรเท่เลย หมายถึงว่า หมายถึงว่ารองเท้าเขามันก็เท่นะ แต่ว่า แบบหน้ากากเขามันเท่กว่า แบบเอ้ย คนแม่งยืน ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่หน้ากาก เฮ้ย เท่ว่ะ อะไรเงี้ย เอ้ย ก็เลย เออ เขาเป็นใครวะ แต่ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้หาข้อมูลหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ว่าเขาเป็นใครนะฮะ ก็ รู้แต่ว่าเขาชื่อ Marshmello นะฮะ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไง อืม ทีนี้ ก็จะเล่าให้ฟัง อ่า Marshmello นะฮะ เขาเป็นอ่าศิลปินเนาะ เป็นศิลปิน โปรดิวเซอร์เพลงแนว อี ดี เอ็ม นะฮะ เป็นดีเจด้วยนะคะ ชาวอเมริกันเนาะ เหมือนเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้นะฮะ เขาก็มีการเอ่อเปิดเผยหน้าของเขานะครับ อืม ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาชื่อคริสโตเฟอร์คอมสต็อกนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ อ่า คริสโตเฟอร์ คอมสต็อกนะครับ อ่า เนี่ยแหละ เป็น ที่มาที่ไปของเขานะฮะ แต่เดี๋ยวหน้าก็จะขึ้นให้ดูนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเอ่อรีวิวตัวกระป๋องเนาะ นี่กระป๋อง คือปกติเนี่ยโค้กเราจะเป็นเห็นเป็นส่วนมากก็จะเป็นสีแดงมากกว่า แทบจะไม่แทบจะน้อยมากนะคะที่โค้กจะทำเป็นเอ่อ สีขาวอย่างนี้ เหมือนโค้กซีโร่เคยทำช่วงหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าก็ก็เหมือนไม่ได้ทำมันก็เลิกไปนะครับ ก็อันนี้เขาออกแบบตามอ่า character ของ Marshmello เลยนะครับ ก็คือเขาจะใส่หน้ากากสีขาวเนาะอ่าแล้วก็อ่ามีมีตาสีดำนี่นะฮะนี่แล้วก็อ่ามีมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือตรงเนี้ยข้างกระป๋องนะฮะมันจะมีให้เราสแกนใช่ปะเออพอเราสแกนไปมันก็จะมีอ่า artwork อ่า อ่า digital art นะ digital art ให้เราแบบเล่นแล้วก็ฟังเพลงนะฮะเป็นเพลงของเขาเนี่ยแหละนะฮะก็ลองไปเล่นกันได้นะฮะก็เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันว่าอ่ารสชาติเนี่ยมันเป็นรสชาติยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่โค้กซีโร่รสปกตินะฮะมันเป็นโค้กซีโร่รสอ่า watermelon แล้วก็สตรอเบอรี่ นะฮะเป็นแตงโมกับสตรอเบอรี่เดี๋ยว มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะฮะเดี๋ยวจะทำการแกะเนาะเพื่อให้มีอรรถรสในการฟังเสียงตอนแกะมากขึ้นเราจะเอาไมค์จ่อเลยนะครับ นี่ จ่อเลย แค่เสียงก็แบบซับซ่านะฮะ อืมกลิ่นกลิ่นก็คือ อืมกลิ่นแตงโมทุกคน ก็ได้กลิ่นแตงโมนะฮะเป็นกลิ่นแตงโม เดี๋ยวชิม อ่าแตงโมผสมสตรอเบอรี่แต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามัน อันไหนอันนึงโดดเป็นพิเศษอันนี้ตามความคิดเห็นของเรานะครับเออ อืม ก็โอเคนะเป็นเป็น อ่ะเป็นเป็นโค้กอะเป็นโค้กรสชาติแปลกใหม่ดีนะฮะก็เหมือนที่เราเคยลองรุ่นเก่าๆก็จะเป็นโค้กวานิลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เราเคยลองก็เนี่ยแหละก็จะ รสชาติก็จะแปลกใหม่คล้ายๆกันชอบชอบ รสชาติดีเลยนะฮะไปลองกันนะครับก็เหมือนจะ หาซื้อ เออก็ก็พอยังพอมีอยู่นะครับอืมที่เราไปหาซื้อก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าใครเป็นสายสะสมนะฮะเราแบบชอบ Marshmello ก็สะสมดีกว่านะฮะเพราะว่าเราซื้อมาซื้อหนึ่งสามสี่กระป๋องเลย ฮะอันนี้โค้กไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะซื้อเองล้วนๆเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากหมวกเอ้ยฝากหมวกพะนะ <laughs> พะนะบอแมนบอแมนฝากหมอนนะฮะฝากหมอน Neverboy ด้วยนะครับโอ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มฝากด้วยนะคะหกร้อยเก้าสิบบาท แอดไลน์ aesthetic บี เค เค สั่งซื้อกันได้เลย pre-order นะฮะ เจ็ดถึงสิบ วันรอของนะครับนี่ สวยมากน่ารักน้องน่ารัก นะฮะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ